ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูต้อนรับวันแม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ มันกลายเป็นว่าเราได้นมปั่นที่มีความหอมบ่ายๆก็ดื่มได้เพราะว่ากาแฟแค่ช็อตเดียว สวัสดีค่ะเน Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูต้อนรับวันแม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยทำเป็นเมนูกาแฟของแม่เมนูเย็นไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปวันนี้ค่ะเนี่ยก็เลยจะมาทำเป็นเมนูปั่นค่ะ ก็เป็นกาแฟของแม่ปั่นนะจ๊ะ ก็คือแก้ว สิบหก ออนซ์แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนซ์เหมือนเดิมนะคะ ทีนี้พอเป็นเมนูปั่นค่ะ เราก็จะต้องมีวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้นมานิดนึงเนาะ เราก็จะมีกาแฟนะคะเนี่ยใช้เป็นกาแฟตัวเบอร์สี่อาราบิก้าคั่วกลางเข้ม Italian roast นะคะ แล้วเราก็มีนมสด เอ็ม Milk ใช่ไหมคะ แล้วเราก็มีตัวไซรัป Blue Curaçao ของ Senorita ค่ะ แต่พอเป็นเมนูปั่นนะคะเนี่ยจะเพิ่มหวานมันขึ้นมาด้วยนมผสมนะคะ และเนี่ยก็จะมีผงปั่นของดาวินชีค่ะ มาช่วยเพิ่มเนื้อให้เนียนขึ้น แล้วก็ให้การดื่มของเราเนี่ยรสชาติเดียวกันทั้งแก้วแบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทำเมนูกาแฟของแม่ปั่นกันนะจ๊ะค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ เก้าสิบหก ออนนะคะ พอเป็นสูตร เก้าสิบหก ออนเนี่ยใช้กาแฟเนี่ยที่ หนึ่งช็อตพอค่ะ ไม่ได้อยากให้กาแฟเข้มมากนะคะ เอากาแฟ หนึ่งช็อตแล้วก็ดึงน้ำกาแฟมาที่ หนึ่ง ออนค่ะ หนึ่ง ออนพอนะคะ เดี๋ยวเราดูสายกาแฟค่ะ โอเค สายกาแฟอย่างที่เราอยากได้นะคะ อ่ะกาแฟหนึ่งออนของเราได้มาเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำในส่วนของนมสีฟ้านะคะ นมบลูคาราโซปั่นกันค่ะ เนี่ยก็จะเริ่มต้นโดยเนี่ยใส่นมสดรสจืด เอ็ม Milk นะคะ ลงมาที่ ห้า ออนค่ะ ใส่เลยนะคะ ห้า ออน ใส่ถ้วยตวงเลยก็ได้ค่ะ นี่นะคะ ห้า ออนค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราจะใส่ไซรัปบลูคูราโซนะคะ เนี่ยใส่มาที่ สาม ปั๊มค่ะ หรือว่าโดยประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ก็กดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราจะใส่ความหวานมันเพิ่มขึ้นด้วยนมผสมอีก หนึ่ง ออนค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ผสมเอาไว้ก็คือนมข้นหวาน ยี่สิบมิลลิลิตร แล้วก็ข้นจืด สิบมิลลิลิตร ใส่ลงไปค่ะ แต่ว่าถ้าชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้ว แล้วเราก็ใส่โถปั่นได้เลยค่ะ พอใส่โถปั่นแล้วค่ะ เนี่ยจะมาใส่ผงปั่นนะคะ ลงไปหนึ่งช้อนค่ะ เพื่อที่ว่าเมนูปั่นของเราจะได้ไม่มีการแยกชั้นนะคะ แล้วก็ดื่มได้รสชาติเดิมหมดแก้วค่ะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วค่ะ นี่นะคะ น้ำแข็งหนึ่งแก้วใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปั่นได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ นี่เนื้อเนียนๆเลยนะคะ แล้วเราก็มาเทใส่แก้วกันได้เลยค่ะ สีน่าทานเนาะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาตามด้วยกาแฟ หนึ่งช็อต หนึ่งออนของเราค่ะ ก็โรยไปเลยนะคะ กลัวล้นก็ฝามาปิดก่อนนะคะ ชาบ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราก็ได้มาเป็นกาแฟของแม่ปั่นนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำ ยี่สิบสอง ออนกันบ้างนะคะ พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออนค่ะ กาแฟเนี่ยก็จะใช้เป็นแบบ สองช็อตแล้วก็ สอง ออนนะคะ จะได้เข้มขึ้นนิดนึงค่ะ โอเค ทำกาแฟ สอง ออนนะคะ อ่า ดูสายกาแฟ อย่างที่เราชอบนะคะ ก็รอเลยค่ะ เนี่ยก็จะใส่นมสดนะคะ พอเป็นแก้ว ยี่สิบสอง ออน นมสดรสจืดใส่ไป หก ออนค่ะ อ่า ใส่เลยนะคะ หก ออน นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ตัวไซรัปบลูคูราโซค่ะ ที่ หนึ่ง ออนนะคะ หรือว่า สี่ ปั๊มค่ะ นี่ก็กดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะคะ เสร็จแล้วก็ คน ตามด้วยนมผสมค่ะ เพิ่มความหวานมันนะคะ อีก หนึ่ง ออนครึ่งค่ะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากได้หวานมากหวานน้อยก็เพิ่มรสเอาได้นะคะ นี่ก็ใส่ไปค่ะ หนึ่ง ออนครึ่งก็คือนมข้นหวาน หนึ่ง ออน นมข้นจืดครึ่งออนค่ะ คนอีกรอบหนึ่ง เทใส่เหยือกปั่นเลยนะคะ ตามด้วยผงปั่นค่ะ ร้านไหนไม่มีไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าถ้ามีก็ใส่เถอะนะคะ อ่า นี่นะคะ หนึ่งช้อนค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งหนึ่งแก้ว นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่ได้เลยนะคะ สีสวยอะชอบจังเลย สีฟ้าแบบดูเป็นฟ้าอ่อนละมุนเนาะ นี่ ปิดฝาก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราใส่กาแฟแล้ว เดี๋ยวมันจะล้น อ่ะ น้ำกาแฟสองออนของเรามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จัดการเทลงไปเลยค่ะ ถ้าไม่ได้อยากได้กาแฟเข้มมากเราจะใส่หนึ่งออนก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ กาแฟของแม่นะคะ ปี สองห้าหกห้า ค่ะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวเน่มาชิมให้ดูดีกว่านะคะ ว่าพอเวลาที่เขาเราทำเป็นเมนูแบบนี้เนี่ย เราได้รสชาติของกาแฟของแม่เป็นยังไงบ้างมาชิมกัน เดี๋ยวเราชิมแก้ว สิบหก ออนก่อนนะคะ น่ากินเนาะ อืม อร่อยอ่ะ คือจะบอกว่า พอเวลาที่เราปั่นแบบนี้นะคะ ด้วยสูตรแบบนี้ค่ะ มันกลายเป็นว่าเราได้นมปั่นที่มีความหอม หอมหวานๆนะคะ บลูคอโซ่ก็จะหอมหวานๆสดชื่นสดชื่น แล้วเราจะมีความเข้มของกาแฟค่ะ เข้ามาแบบเบาๆเท่านั้นเองนะคะ ไม่ได้รู้สึกว่าแบบกาแฟเข้มมากนะคะ
Okay.
อร่อย เรียกว่าเป็นเมนูที่แบบดื่มง่ายๆสบายๆค่ะ บ่ายๆก็ดื่มได้เพราะว่ากาแฟแค่ช็อตเดียว เดี๋ยวมาดู ยี่สิบสอง ออนนะคะ ว่าสูตรนี้เป็นยังไงบ้าง อืม สูตรนี้จะบอกว่าไม่ได้หวานมากเกินไปเลยค่ะ เนี่ยว่าคือหวานกำลังดีอ่ะ แล้วก็มีความหวานความหอมความมันความเข้มของกาแฟนะคะ ก็ไปลองทำกันดูค่ะ เผื่อจะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่แบบต้อนรับเทศกาลวันแม่นี้ค่ะ ถ้าหากว่าทำแล้วเนี่ยลองแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบยังไงมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะ หรือว่าอยากจะให้ได้มาแชร์ความรู้แบบไหนเมนูยังไงบอกมาค่ะ เดี๋ยวจะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้นะคะ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยค่ะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ สำหรับเมนูต้อนรับวันแม่ปีนี้นะคะ กับเมนูกาแฟของแม่ปั่นค่ะ เก้าสิบหก ออน แล้วก็ ยี่สิบสอง ออนนะคะ เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้ว ขอบคุณมากที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ